หนูอยากรู้วิธีจีบผู้ชายก่อน จีบแบบเนียนๆ ตอนนี้มีไลน์กับเฟซเขามา แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง พี่แม็กจะบอกน้องว่านะ น้องครับเจอตัวจริงนะ น้องรู้จักง่ายกว่าเยอะเลย แต่โอเคเอาตามคำถามน้องนะ มาเริ่มข้อแรกกันสำหรับคนที่หมดทางไป มาลุยออนไลน์ก็ได้ หากดวงน้องดี หากดวงน้องเจ๋งน้องได้ผู้ชายคนนั้นแน่นอน แต่น้องจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในร้อยเท่านั้นที่จะได้ มาข้อหนึ่งครับปึ๊บปึ้งนะฮะ หากคุณนึกไม่ออกว่าจะคุยอะไรกับเขา หากคุณไม่รู้จักเขามาก่อนนะฮะ อย่างแรกที่คุณต้องทักปึ๊กก็คือ status ครับ สถานะเขาทัก status ไปเลยนะฮะ คุณนึกอะไรไม่ออก out of nowhere ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขา ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไร ทักครับ status status วันนี้ บอกว่าเมื่อไหร่จะจริงใจกัน ห่างกันทีไรไม่เคยมั่นใจ อ่า สมมติเขาตั้ง status ไปอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปทักครับ เออ พี่คะ คือ คือ คือมันมีแววเหมือนก็มันจะเลิกกันอะไรประมาณนี้นะฮะ ไอ้คนผมเห็นหลายคนก็อาจจะทักแนวๆเนี้ย ก็ เออ ทำไมวันนี้ดูมันรันทดจังเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายไม่ค่อยเขียนหรอก ผู้หญิงน่ะ มักจะจะโพสต์ อ่า status ดราม่ามากกว่า ผู้ชายไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นมีน้องก็ทัก status เขาไป เออ อาจจะถามถึง status เขาก็ได้ว่าทำไมถึงเขียนนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะ น้องก็ทักไปเถอะนะ อย่างแรกที่น้องทักได้ อย่างที่สองครับผมนะ น้องชวนก็คุยในสถานการณ์ปัจจุบัน ก็อย่างเช่น พี่ตูนกำลังวิ่งอยู่ตอนนี้ น้องอาจจะทักไปว่า เออเนี่ยได้ข่าวว่าพี่ตูนกำลังถึงประจวบแล้วอ่ะ พี่เอ่อพี่สุดหล่อหรือว่าพี่กอพี่ขอเอ่อได้ไปวิ่งกับเขาไหมได้ร่วมบริจาคกับเขาไหมคะ อย่างที่สองก็คือว่าดูอีเวนต์แล้วก็ลองพูดถึงข่าวนั้นๆให้เขานะครับ อย่างที่สามครับผมนะฮะ คุยเรื่องที่เขาสนใจ หากคุณนึกอะไรไม่ออกนะฮะ status เขาไม่เขียนนะฮะ เรื่องเรื่องพี่ตูนเขาไม่รู้ ก็คุยเรื่องที่เขาสนใจนะฮะ ในในไทม์ไลน์ของเขาใน Facebook ของเขาถ้าน้องบอกว่าน้องรู้ Facebook น้องอาจจะได้เห็นนะฮะ พี่ผู้ชายคนนี้เป็นคนรักหมารักแมวนะฮะ เจอหมาทีไรกอดคอมันทุกตัวนะ คุณอาจจะทักเขาไปนะฮะว่าที่บ้านน้องก็มีตัวหนึ่งนะคะ มากอดไหมนะครับ ข้อสี่สุดท้ายแล้วนะฮะ หลังจากที่คุณทักเข้าไปทุกอย่างแล้วนะ คุณไม่ต้องไปตื้อ ไม่ต้องตื้อไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะฮะ ปล่อยที่เหลือให้เขาคิดเอง ผู้ชายชอบนะฮะ ที่ เขาได้แค่แนวทางมา เขาได้แค่ปริศนามานิดหน่อย แต่ที่เหลือหน้าที่เขาคือตามแกะรอยพวกคุณ ทฤษฎีนี้ถูกใช้ในต่างประเทศ ตั้งต้นแต่ยุโรปนะฮะ ทฤษฎีนี้ชื่อว่า handkerchief ทฤษฎีผ้าเช็ดหน้านะฮะ ทฤษฎีผ้าเช็ดหน้ากล่าวไว้ว่าจริงๆแล้ว หลายครั้งที่ผู้ชายได้จีบผู้หญิง เพราะผู้หญิงทิ้งผ้าเช็ดหน้าไว้ให้เขา คุณครับทฤษฎีนี้ถูกพูดมาเป็นศตวรรษนะครับ เป็นศตวรรษเป็นร้อยกว่าปีที่แล้ว ว่ากันว่าจริงๆแล้วผู้ชายจะเริ่มเกมได้ต่อเมื่อผู้หญิงเป็นฝ่ายเริ่มนะฮะ ซึ่งถ้าน้อง advance พอแล้วน้องมีมีทักษะในการในการมีลูกเล่นแบบนี้น้องจะเหนือกว่าหลายๆคนเลยทีเดียวนะฮะในการจีบหนุ่ม แต่ว่าอันนี้คือแค่วิธีการที่เราจะได้รู้จักเขาเท่านั้นเอง ผมว่าการเริ่มต้นรู้จักใครไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่การที่เราจะ keep หรือว่ารักษาคนคนนั้น หรือว่าทำให้เขารู้สึกดีกับเรามากขึ้นต่างหาก อันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายพวกเรา First impression อาจจะสำคัญก็จริง แต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่การกระทำในปัจจุบันของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งจ้า